คือว่าเวลาเอาไปขายก็เกิดความน่าสนใจที่ว่าไม่มีหนามเวลาทานก็แกะง่ายแล้วยอดสั่งจองเข้ามาตอนนี้ค่อนข้างเยอะประมาณถึงน่าจะถึง200สายก็คือรับโทรศัพท์กัน
200 สายที่โทรมาทำไมพี่
รับโทรศัพท์กันไม่หยุด ก็คือถ้าโทรมาถามต้องถามถึงทุเรียนไร้หนามก่อนเลย
นี่ครับนี่ครับใครบอกว่าทุเรียนไร้หนามไม่มีในประเทศไทยนี่ครับทุเรียนไร้หนามของจริงของแท้ที่จังหวัดจันทบุรีครับไม่เชื่อดูนี่ครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับนี่ครับไร้หนามทั้งต้นดูนะฮะแผ่นดูเลยนี่ ไม่มีหนามเดี๋ยวจะหาว่าโกหก ทุเรียนไร้หนามมีจริงมีที่มาอย่างไงเดี๋ยวติดตามกัน
สวัสดีครับผมสวนทุเรียนทะเลจันทร์นะครับอยู่จังหวัดจันทบุรีอำเภอนายอาม ทุเรียนไร้หนามนะครับก็ มีเกิดขึ้นมานานแล้วโดยที่ว่าเราปิดหนามมันออกเองแต่ว่าถ้าไร้หนามมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยไม่มีเราปิดหนามเขาออกโดยที่ว่า
ครับ
ใช้มือ ทีเนี้ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ทำเล่นกันมานานแล้วแต่ว่าไม่มีใครที่ว่าจะมาทำเป็นทั้งต้นอย่างนี้ไงเขาทำลูกสองลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เกิดการโซเชียลที่ว่าจะถ่ายรูปออกมาทีนี้เราก็เลยทำทั้งต้นมันก็เกิดการฮือฮาเข้ามา วิธีการทำไร้หนามก็คือเราจะเอาออกลูกประมาณนี้นะครับลูกเท่ากำมือนะครับแต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือเขาจะมีเสี้ยนตรงหนามเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะทีนี้เราจะปิดลำบากปิดทีนี้ปุ๊บมันจะเข้าในเปลือกด้วยคือกินเข้าไปในเปลือก
ครับ ครับ ครับ
พอกินเข้าไปในเปลือกปุ๊บเนี่ยเวลาเขาจะขยับตัวขยายตัวเนี่ยก็คือจะเน่าก่อน
ครับ
ทีนี้เราจำเป็นที่จะต้องออกประมาณนี้แล้วจะออกได้ง่ายเราก็ใช้มือปิดนะครับ
อ๋อใช้มือได้เลยเหรอพี่
ใช่ครับใช้มือได้เลยเขาจะปิดค่อนข้างง่ายมากนะตอนนั้นนะครับปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
งี้แล้วผลมันจะมีผลต่อผลข้างในไหมมันจะเน่ามันจะเสียอะไรไหม
เรื่องการมีผลเวลาโตมาจะเกิดการแตกไหมเกิดการแตกในช่วงขยายตัวเราต้องการให้น้ำที่ว่าพอดีกับเขาสมมุติว่าเราให้น้ำ2วัน40นาทีก็คือต้อง2วัน40 2วัน40ก็คือ2วันแล้วก็ให้น้ำ1ครั้ง40นาทีถ้าเกิด40นาทีเนี่ย2วันเว้นแล้วเนี่ยถ้าเขาเกิดผลแตกเนี่ยเราก็ต้องลดปริมาณน้ำลงมาแล้วเราก็ต้องดูสังเกตว่าทั้งต้นเนี่ย มันจะมีแตกอีกไหมถ้าไม่มีแตกก็คือน้ำตรงนั้นเสมอแล้วต้องค่อยๆถ้าเราอัดน้ำเลยทีเดียวระเบิด เพราะระเบิดเพราะว่าหมอนทองหรือว่าอะไรเนี่ยที่เราทำเนี่ยเขาขยายตัวได้เร็วมาก เวลาทำมาแล้วนะครับ ก็ต้องรู้ว่าเราจะทำรุ่นไหนเราต้องไล่เป็นรุ่นเพราะว่าเวลาทำปุ๊บเราจะไม่รู้เลยว่ามันแก่หรือยัง
อ๋อมันจะดูไม่ได้เลยเหรอพี่
มันดูไม่ได้เลยครับเราต้องนับดอกบานด้วยว่าหมอนทองเนี่ยครบ120วันเนี่ยเราก็ จำไว้ว่ารุ่นเนี้ยดอกบานวันที่นี้วันที่นี้รุ่นนี้ ทีนี้เราต้องจำรุ่นดอกบานว่าดอกทุเรียนเนี่ยของหมอนทองเนี่ยมีอายุประมาณ120วันเราก็ต้องรู้ว่า กิ่งนี้บานวันที่เท่าไหร่แล้วเราก็นับมาแล้วทีเนี้ยเราก็จะดีดดูเคาะดูว่า120วันเนี่ยเสียงเขาหลวมหรือยังคือเนื้อเขามันจะหดเข้าไปเวลาทุเรียนแก่คือเนื้อเขาจะหดถ้าได้ทีแล้วก็คือตัดไม่งั้นเราจะจำรุ่นไม่ได้เลยว่าอันไหนเป็นอันไหน ทีนี้จะมีผลต่อข้างในเนื้อไหมนะครับไม่มีผลถ้าเราตัดได้อายุแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับให้น้ำปกติสารอาหารพอทุกอย่างคือเนื้อจะออกมาอร่อยเหมือนทุเรียนปกติเลยเปลือกเขาไม่ได้มีอะไรอยู่ใน ช่วยอะไรในลูกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ทุเรียนเนี่ยแก่เร็วเพราะว่าไม่มีความชื้นอยู่ที่เปลือก ทีเนี้ยเปลือกตรงเนี้ย เปลือกของมันเนี่ยหนามของมันเนี่ยคือจะเก็บความชื้นแต่ทีเนี้ยทุเรียนอันเนี้ยไม่มีความชื้นความชื้นน้อยก็จะแก่เร็วกว่าทุเรียนที่มีหนามนะครับอาจจะผิดกันประมาณ5วัน10วันประมาณนี้ก็ดูที่ว่าสภาพอากาศด้วยถ้าแดดแรง เขาปรุงอาหารได้ทุกวันเขาก็จะรวดเร็วแต่ถ้าฝนตกแล้วไม่มีแดดนี่ก็คือไม่ปรุงอาหารทุเรียนจะอยู่กับที่ ทุเรียนไร้หนามมาจากสายพันธุ์อะไรก็คือจะทำได้ทุกสายพันธุ์ไม่ว่าเราจะทำหมอนทองไม่ว่าเราจะทำพวงมณีไม่ว่าจะชะนีทำได้ทุกสายพันธุ์ไม่มีที่ว่าจะเกิดมาตั้งแต่ที่แรกแล้วจะไร้หนามเลยไม่มีครับ
ไม่มี
ยืนยันว่าไม่มีก็ไร้หนามก็คือเป็นทุเรียนปกติทั่วไปที่ว่ามันมีหนามแหละแต่ว่าเราเอาหนามออกนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเอาออกพันธุ์อะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้
ได้ทุกอย่าง ให้มัน ไม่มีหนามแค่นั้นเองก็ปิดใช้มือปิดออกเลย นะครับตั้งแต่เล็ก ราคา ถ้าผมขายก็คือในราคาทุเรียนที่ปกติแต่เราก็บวกไปนิดหน่อยไม่ได้แพงไปกว่าทุเรียนปกติมาก
ครับ
แค่แพงกว่าแค่ 30-40 บาทเท่านั้นเองเพราะว่าเราคิดว่าก็คือเป็นทุเรียนปกติแต่เพียงว่าแค่เอาหนามออกแค่นั้นเอง
อย่างยอดสั่งซื้อนะตอนนี้เป็นไงบ้างทุเรียนไร้หนามที่สวนพี่
ยอดสั่งซื้อค่อนข้างเยอะมีทั้งจะ นำออกไปต่างประเทศแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีของไงเพราะว่าพอออกไปปุ๊บคือทุกอย่างมันได้หมดนะครบ ไม่ว่าจะเป็นตรวจมาตรฐานหรือได้ผ่านหมดแต่ที่นี่ไม่มีของแค่นั้นเองคือว่าเวลาเอาไปขายก็เกิดความน่าสนใจที่ว่าไม่มีหนามเวลาทานก็แกะง่ายแล้วยอดสั่งจองเข้ามาตอนนี้ค่อนข้างเยอะ ประมาณ วันหนึ่งประมาณถึงน่าจะถึง200สายก็คือรับโทรศัพท์กัน
200 สายที่โทรมาแป๊บนึงนะพี่
รับโทรศัพท์กันไม่หยุด ก็คือถ้าโทรมาถามต้องถามถึงทุเรียนไร้หนามก่อนเลย ตอนนี้รุ่นนี้จะแก่พฤษภาแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าจะแก่วันที่20ฟ้านี่แหละประมาณ28ประมาณนี้
ต้นนี้คือเป็นต้นไร้หนามทั้งต้นเลยใช่ไหมครับคือเราทำการเด็ดหนามทั้งต้นเลย
ครับ ใช่ทีเนี้ย เนื้อทุกอย่างปกติแต่ถ้า หมอนทองทุเรียนปกติอยู่แล้วคือไซส์มาตรฐานที่ว่าจะทานอร่อยก็คืออยู่ 3-4 โลประมาณนี้ไม่เกิน4โลถ้า4โลขึ้นไปเนี่ยเนื้อค่อนข้างหยาบใช่ไหมทีเนี้ย3กิโลมันก็ไม่มีผลก็เนื้อก็คือละเอียดแต่ถ้าเราไปเจออย่างลูกใหญ่เปลือกหนาอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เนื้อหยาบทีเนี้ยเราจะขายราคาที่ว่า มันจะสมกับราคาไหมสมมุติว่าอันนี้มันมีอยู่2ภูอย่างเงี้ยเราก็ไม่สมควรที่จะไป300ฝ่าหรือว่าจะแพงมากกว่านั้นใช่ไหมเพราะเราก็ดูว่ามันจะมีเนื้อประมาณไหนกี่ภูเพราะว่าตอนทำเราไม่รู้เลยว่าเขาจะขึ้นภูได้กี่ภูเพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้สร้างภูไงเขาอาจจะขึ้นมาเม็ดนึงก็ได้ถ้าเราให้น้ำเยอะปริมาณน้ำเยอะเนี่ยถ้าทุเรียนกำลังเบ่งเนี่ยเวลากำลังสร้างเนี่ยถ้าเราให้น้ำเยอะไปมากเขาจะสร้างเปลือกก่อนมากกว่าเม็ดพอสร้างเปลือกปุ๊บนี่เปลือกหนาแต่ถ้าสร้างเม็ดก่อนนี่พอเม็ดมาเต็มรูปร่างปุ๊บมันก็เกิดขึ้นในเต็มทรงทีนี้จะบังคับทรงได้แล้ว
ครับ
แต่ตอนที่ว่ายังไม่มีเม็ดเนี่ยมันจะปูดปาดไปหมดเลยคือเบี้ยวมั่งงอเป็นรองเท้ามั่งหลายอย่าง <laughs> แต่ละสายพันธุ์เขาจะมี ระยะการทานของเขาแต่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างชะนีถามว่าเราจะทานดิบก็ไม่ได้มันต้องทานสุกหามทีนี้สุกเกินไปก็ไม่ได้อีกเหม็น <laughs> ทีนี้เราก็จะทานให้ถูกระยะแค่นั้นเองเนื้อทุกอย่างปกติครับ
แล้วถ้ามันไม่มีหนามเนี่ยมันจะมีผลต่อศัตรูพืชไหมพี่
เรื่องว่าหนอนกินง่าย แมลงวันทองนะครับเราก็ต้องดักระวังเพราะว่าเขาจะมาจ่อได้ง่ายพอจ่อปุ๊บเนี่ยก็จะหยอดหนอนแล้วก็เข้าไปในลูก ก็มีความเรื่องผลเสียตรงนี้เหมือนกันผลเสียเรื่องแมลงก็เยอะ ลูกพอลูกติดกันปุ๊บเนี่ยหนอนเข้าไปใช้อีกดูแลยากครับ
ถูกไหมพี่
<laughs> ทำก็ยากเพราะว่าน้ำเบิกไปก็ระเบิด
ดูแลยาก